ทุกคนครับ รู้ไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ ทุกคนทุกชีวิตมีการดึงดูดนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะใช้ถูกทาง และหนึ่งในปัจจัยความสำเร็จที่จะใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลนั้นเนี่ยนะครับ ก็คืออารมณ์ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องอารมณ์ ว่าอารมณ์ไหนที่จะทำให้รวยครับ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละวันเนี่ย ก็ล้วนแต่มาจากกฎแรงดึงดูดด้วยกันทั้งนั้น เป็นกฎเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้น ด้วยความตั้งใจก็ดี หรือว่าไม่ตั้งใจก็ดี มันเป็นธรรมชาตินะครับ พลังงานที่เหมือนกันก็จะดึงดูดเข้าหากัน นั่นหมายความว่าความคิดของเราอารมณ์ของเราเป็นแบบไหนเนี่ย มันก็จะดึงดูดสิ่งแบบนั้นเข้ามาหาเราเหมือนกันครับ สมองของมนุษย์เนี่ยนะครับ วันหนึ่งเนี่ย มันมีความคิดที่มันกระจัดกระจายมาก วันหนึ่งเนี่ยคิดได้ถึง เจ็ดหมื่น กว่าเรื่อง คิดดูสิครับว่าความคิดเนี่ย มันเป็นวินาทีกันเลยทีเดียว และถ้าเราคิดแต่เรื่องไม่ดี คิดลบๆ ในความคิดทั้งหมดนี้เนี่ย มันก็จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาให้เราได้พบเจอ กลายเป็นว่าไปพบกับสถานการณ์ที่มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราอึดอัด โกรธ โมโห หึงหวง ยิ่งถ้าเราจินตนาการภาพในทางลบออกไปมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เรียกว่าต่อยอดทางความคิดลบเนี่ยนะครับ คุณลองคิดดูว่าวันนั้นคุณจะเจอกับอะไรบ้าง บางคนก็อารมณ์เสียง่ายมาก อะไรเข้ามานิดหน่อย ผ่านหูผ่านตาเป็นไม่พอใจไปซะทั้งหมด ทั้งเหวี่ยง ทั้งวีน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นการทำงานของกฎแรงดึงดูดด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ มันจะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้อะไรที่เราต้องการสักอย่าง ไม่พอใจอะไรสักอย่าง เจอกับสถานการณ์ที่มันบีบคั้น กดดัน ตลอดทั้งวัน คุณมีความสุขกับชีวิตแบบนี้ไหมครับ หรือคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ คุณจะมีความรู้สึกสบายทั้งวัน อารมณ์ดีทั้งวัน อะไรที่คุณคิดไว้ในใจมันก็ได้อย่างที่คุณคิด คุณได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างง่ายดายไม่ต้องไปสู้รบกับใคร คุณเลือกเอานะครับว่าคุณจะเลือกแบบไหน เราพูดถึงอารมณ์กันแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของอารมณ์กันสักนิดนะครับ อับราฮัมฮิกส์นะครับได้กล่าวไว้ว่าอารมณ์เนี่ยเป็นคลื่นความถี่ของการสั่นสะเทือน เรามีการแสดงอารมณ์ออกมาทุกวินาที และแต่ละอารมณ์นั้นเนี่ยมันก็มีแรงสั่นสะเทือนต่างกัน อย่างเช่นความโกรธ ความหงุดหงิด พวกนี้จะปล่อยคลื่นอารมณ์ที่มีแต่ความถี่ต่ำ เรียกว่าอารมณ์ฝ่ายต่ำนะครับ อีกประเภทหนึ่งมองโลกในแง่ดี มีความสุข อิ่มเอิบใจ มีความรู้สึกดี พวกนี้จะเป็นคลื่นความถี่ที่สูงกว่า หรือที่เราเรียกกันว่าอารมณ์ฝ่ายสูงนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูระดับอารมณ์กันหน่อยนะครับ เรามีการแบ่งกันไว้คร่าวๆนะครับ ว่าอารมณ์ฝ่ายสูงเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีความสุข นะครับ เห็นอะไรก็มีความสุข ความชื่นชม ความมีอิสระ ความรัก ความหลงไหล ความกระตือรือร้น ความคาดหวังในเชิงบวก การมองโลกในแง่ดี ความพอใจ ถ้าเรารักษาอารมณ์ของเราได้ในกลุ่มนี้ทั้งหมดในแต่ละวันเนี่ยนะครับ ชีวิตคุณไม่มีคำว่าถดถอยนะครับ คุณทำให้คุณมีความสุขได้ตลอดทั้งวัน คุณชื่นชมสิ่งรอบข้างอยู่กับปัจจุบัน มีอิสระทางความคิด มีอิสระทางการเงิน มีความรักตัวเอง รักผู้อื่น เผื่อเผื่อแผ่ความรักนั้นไปยังผู้อื่น ผู้คนรอบข้างนะครับ มีความกระตือรือร้นออกมาในแง่ดี มีความสุขกับชีวิต มีความหวังในเชิงบวก มองโลกในแง่ดี เห็นอะไรก็คือเป็นสิ่งงดงามนะครับ ไม่คิดอคติ ไม่มีอารมณ์ร้ายๆเข้ามาแฝงเลยเนี่ยนะครับ คุณก็จะอยู่ในอารมณ์ฝ่ายสูงทั้งหมดเลย ส่วนอารมณ์ฝ่ายลบเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ ความเบื่อ เห็นอะไรก็เบื่อไปหมด ไม่พอใจอะไรสักอย่าง มองโลกในแง่ร้ายนะครับ เห็นอะไรก็มองไปในทางที่ไม่ดีไว้ก่อน คิดในทางอคติไว้ก่อน ไม่มีอะไรที่ดีสำหรับตัวเองสักอย่าง หงุดหงิดขี้โมโห น่ารำคาญ อะไรก็ขวางหูขวางตานะครับ ไม่ว่าใครจะทำอะไรดีแค่ไหนเนี่ย ก็จะรู้สึกหงุดหงิด รำคาญ ผิดหวัง นะครับ สงสัย ความกังวล ทั้งหมดเนี้ยเป็นอารมณ์ฝ่ายต่ำทั้งหมดเลย อารมณ์สงสัยเนี่ยนะครับ สงสัยนู่น สงสัยนี่ ขอ manifest แล้วสงสัยว่ามันจะมายังไง กังวลว่ามันจะมาทันไหม พอไม่ได้ก็เริ่มตำหนิ ตำหนิสิ่งรอบข้าง แต่ไม่ตำหนิตัวเอง นะครับ อารมณ์ฝ่ายลบยังไม่หมดนะครับ มีอีกเยอะเลยทีเดียว อย่างเช่นการชอบพูดต่อว่าส่อเสียด นะครับ อารมณ์ท้อแท้ ความโกรธ ความแก้แค้น ความเกลียดชัง ความหึง ความไม่มั่นคง ความรู้สึกผิด การที่ไม่คู่ควร ความกลัว ความเศร้า และหนักสุดคือ หมดหวังไร้พลัง เมื่อเราอยู่ในอารมณ์ที่มีแต่ความสุขเลยเนี่ยนะครับ หรืออารมณ์ฝ่ายบนทั้งหมดเนี่ย หรือระดับสูงทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรา จะใกล้อารมณ์ที่มีความสุขมากเท่าไหร่ มันก็จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ ที่เรามีความคาดหวังเอาไว้เนี่ย เข้ามาถึงเราได้ง่ายขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ สมองของมนุษย์เราเนี่ยมันมีได้เพียงแค่หนึ่งอารมณ์ต่อหนึ่งช่วงเวลา ดังนั้นถ้าเราคิดไม่ดีในช่วงเวลาหนึ่ง และต่อเนื่องยาวนาน ให้ความคิดที่ไม่ดีเนี่ยนะครับ มันถูกสะท้อนกลับมาให้เรา ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ เราต้องพยายามปรับตัวเอง ปรับอารมณ์จากความรู้สึกของเราให้ได้ในทันที การปรับอารมณ์เนี่ยนะครับจำไว้เทคนิคสำคัญอย่างหนึ่งคือสมมุติว่า ถ้าคุณกำลังอยู่ในภาวะที่เครียด แล้วเขาบอกว่าต้องพยายามปรับอารมณ์ให้มันดีขึ้น ให้มีความสุขให้มองโลกในแง่ดี แต่จริงๆแล้วคุณกำลังเครียดมาก อาจจะเป็นช่วงที่จำเป็นต้องใช้เงิน แล้วหาเงินไม่ทัน คุณก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่าคุณอยากจะได้เงินใช้ให้ทันเวลา แต่คุณมีความเครียด เพราะคุณกลัว กลัวว่าเงินจะมาไม่ทัน เห็นไหมครับ อารมณ์คุณเป็นแบบไหน คุณทั้งเครียดทั้งกลัว และคุณก็ไม่ปล่อยวาง พอเขาบอกว่าให้ทำสมาธิ หรือปล่อยใจให้ว่าง คุณก็ทำตาม แต่สิ่งที่คุณทำ คุณไม่ได้ปล่อยวางจริงๆ คุณแค่เพียงกดทับสิ่งที่คุณกังวลเอาไว้ รอเวลาที่มันจะระเบิดออกมา คุณกลับไปนั่งทำสมาธิโดยข่มความรู้สึกนั้นไว้ พอคุณออกจากสมาธิ ไอ้ปัญหาที่คุณคิดอยู่เนี่ย ไอ้หินที่กดทับปัญหาของคุณไว้นะครับ มันก็จะตามกลับมาวนเวียนให้คุณได้คิดซ้ำ เท่ากับว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกจากในใจของคุณจริงๆ คุณไม่ได้มีการปรับอารมณ์จากความรู้สึกของตัวตนจริงๆของคุณ เท่ากับว่าปัญหาของคุณนั้นจะไม่มีทางถูกแก้ไขได้เลยนะครับ แต่การปรับอารมณ์ตัวเองเนี่ย มันก็มีอยู่หลายวิธี เราจะต้องรู้เสมอว่าถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องทำตัวเราให้มีความสุขก่อน เราต้องรู้จักการปล่อยวาง ต้องไม่ควบคุม ค่อยๆปรับอารมณ์ของเราขึ้นมาทีละขั้น ทีละขั้น บางคนนะครับมีความอึดอัดในสถานการณ์บางอย่าง ซึ่งคุณอาจจะคุยกับคนในครอบครัวไม่ได้ คุณก็ลองคุยเรื่องนี้กับเพื่อนที่สนิทของคุณ หรือหาสังคม กลุ่มคนที่มีแนวความคิดดีๆ หรือจะเข้ามาใน ไลน์ Open Chat ของเราก็ได้นะครับ ไม่มีใครรู้จักกัน แต่เป็นที่ที่ให้ความสุขและความอบอุ่น ตลอดจนถึงความรักให้กันและกัน เก็บเกี่ยวพลังงานดีๆอย่างนี้ก็ได้ คุณจะต้องหาทางคุยกับใครสักคนหนึ่ง เพราะบางครั้งนะครับ การที่ได้คุยได้ระบาย มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยเริ่มปรับตัวได้ และมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เมื่อคุณได้ระบายมันออกมาแล้ว ภายในไม่กี่นาทีเนี่ยนะครับ คุณก็จะอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น เพราะว่าคุณไม่ได้ไปจดจ่อกับปัญหาของคุณอีก แม้ว่าปัญหาของคุณยังไม่ได้รับการแก้ไขก็ตาม เมื่อคุณปรับอารมณ์ของคุณขึ้นมาทีละระดับ คุณก็ต้องแสดงความขอบคุณอารมณ์ของคุณ หรือตัวของคุณเอง ว่าฉันเก่งมาก ที่ฉันควบคุมอารมณ์นี้ได้ ฉันไม่คิดถึงมันอีก ขอบคุณอารมณ์นี้ที่ทำให้ฉันดีขึ้น คุณต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะครับโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าคุณ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่คุณกินรองเท้าที่คุณใส่บ้านที่คุณอยู่รถที่คุณขับ คนที่คอยสนับสนุนคุณเพื่อนร่วมงานคุณ ความรักที่คนอื่นมีให้คุณ คุณลองนั่งนึกนะครับ ค่อยๆนึกค่อยๆย้อนไปที่ผ่านมามีอะไรในชีวิตคุณที่เป็นสิ่งดีบ้าง ให้คุณนึกและขอบคุณในสิ่งนั้น คุณอาจจะแบ่งเวลาออกไปออกกำลังกายก็ได้โทรคุยกับเพื่อนในเรื่องทั่วๆไปก็ได้ หรือหากิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุขสนุกและรู้สึกผ่อนคลาย ไปนวดก็ได้ไปสปาก็ได้เดินห้างหาของอร่อยกิน คุณสามารถปรับอารมณ์ของคุณ ในระดับที่สูงขึ้นได้เลยนะครับ ด้วยการเป็นเน้นที่สิ่งอื่นตัดสิ่งที่คุณทำให้คุณอารมณ์เสีย หรือวิตกกังวล มันไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังไม่สนใจกับอารมณ์วิตกกังวลของคุณนะครับหรือคุณกำลังหาทางเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้คุณอึดอัด เรื่องอะไรต่างๆนานา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ในการปรับอารมณ์แบบนี้เนี่ยนะครับมันตรงกันข้ามมันทำให้คุณก้าวสู่ระดับอารมณ์ที่สูงขึ้นคุณจะพบกับการสนับสนุนหรือทางออกที่สวยงามให้กับปัญหาของคุณโดยมาจากปัญญาของคุณนี่แหละครับ สมมุตินะครับคุณไถฟีดไป แล้วเจอเพื่อนคุณคนหนึ่งเขาไปเที่ยวต่างประเทศ และที่นั่นเนี่ย คุณมองแล้วคุณเห็นรูปแล้วเห็นสถานที่ที่เขาไปเนี่ยคุณรู้สึกอิจฉา ไม่พอใจที่เห็นภาพแบบนี้ ที่เพื่อนคุณคนนี้ไปมีความสุขอยู่ที่ต่างประเทศ แต่กับคุณที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้ คุณไม่ผิดนะครับถ้าคุณจะรู้สึกอิจฉาหรือโกรธ แต่สิ่งที่คุณต้องทำในทันทีก็คือ คุณต้องรู้สึกอายในความอิจฉาของคุณ อายตัวเองที่คุณโกรธ แล้วนึกทันทีว่า ทำไมฉันต้องมีความคิดแบบนี้ เพราะคุณไม่มีเงินเหรอ คุณถึงไปเที่ยวแบบนั้นไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เพราะคุณอายแล้วเรียกว่าอายตัวเองที่คุณโกรธและคุณอิจฉานั่นแหละเป็นการปรับอารมณ์ของคุณขึ้นมาทันที พอคุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะอารมณ์ลบ เมื่อคุณรู้ตัวอารมณ์นั้นก็จะกลายเป็นบวกในทันทีครับ คุณเคยดูเกมโชว์ไหมครับ หรือการประกวดอะไรต่างๆก็ดี ที่มีผู้แข่งขันเข้ามาร่วมรายการแข่งขันกันเนี่ยนะครับ แน่นอนครับผมเชื่อเลยว่าคุณต้องมีคนที่คุณชอบ และไม่ชอบ แต่เมื่อผ่านไปแต่ละรอบผู้แข่งขันที่คุณไม่ชอบอาจทำคะแนนได้มากกว่า คุณก็จะรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็บอกว่ากรรมการตัดสินไม่ยุติธรรม หรือคนนี้ไม่สมควรที่จะได้ ฉันไม่ชอบคนนี้ คนที่ฉันเชียร์ทำอะไรออกมาดีกว่า แต่ทำไมตกรอบ ฉันไม่ดูละรายการนี้ คุณเคยมีความคิดแบบนี้ไหมครับ แล้วผมถามคุณคำหนึ่ง คนที่คุณไม่ชอบ เขาทำอะไรให้คุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบเขาด้วยเหตุผลไหน เขาทำอะไรผิด คุณถึงไม่ชอบเขา ถ้าจะบอกว่าไม่ถูกจริต ก็แสดงว่าคุณมีอคติในด้านลบต่อจริตของคุณเอง ถูกไหมครับ และถ้าคุณคิดอย่างนี้ต่อไป คุณก็จะมีแต่อารมณ์ลบฝังใจคุณ ไม่ว่าคุณจะไปไหนเจอกับใครหรือแม้แต่บนท้องถนน คุณก็จะเอาตัวคุณเองเป็นใหญ่ ในการตัดสินใจว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบใคร ทั้งๆที่คนที่คุณไม่ชอบนั้น เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย มันยุติธรรมสำหรับเขาแล้วหรือครับ จำไว้นะครับ ถ้าคุณอยากประคองอารมณ์ให้ดี คุณอย่าเอาคติตัวเองไปตัดสินผู้อื่น คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบใคร แม้ว่าผู้นั้นจะทำร้ายต่อคุณสักแค่ไหน บางคนเนี่ยนะครับ มีเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะชอบใช้คำพูดส่อเสียดนินทาว่าร้าย คุณต้องไม่เกลียดเขา คุณต้องไม่สนใจเขา คุณต้องเอาความรู้สึกดีเข้ามา เพื่อลบบทบาทของอารมณ์ร้ายออกไปให้หมดในทันที และเช่นกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปไหนเดินทางไปไหนเจอกับผู้คนมากมายขนาดไหน คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสิน และไม่ชอบหรือรังเกียจใครทั้งนั้น เพราะคนเหล่านั้นไม่ได้ทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่ดี เพียงแต่ว่าคุณใช้จริตของคุณเองเป็นตัวตัดสิน เท่ากับคุณกำลังใช้อารมณ์ฝ่ายลบ มาเป็นตัวนำในการดำเนินชีวิตของคุณครับ คุณต้องหมั่นสังเกตความคิดของตัวคุณเองในแต่ละช่วงเวลานะครับ เมื่อคุณมีอารมณ์คิดลบขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ให้คุณจับความคิดนั้นให้ได้ในทันที และให้อภัยกับความคิดนั้นในทันทีเช่นกัน อย่าโกรธตัวเองที่คิดไม่ดีนะครับ แต่ให้อภัยตัวเองสำหรับความคิดนั้น แล้วรีบปรับสถานการณ์นั้นให้เป็นบวกโดยเร็วที่สุด ด้วยใจที่เป็นกลาง ยกตัวอย่างแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ผู้แข่งขันที่คุณไม่ชอบเนี่ย คุณรู้ในทันทีว่าคุณไม่ชอบคนนี้ คุณหยุดความคิดนั้น และให้อภัยตัวเองที่คุณมีความคิดแบบนั้นออกไป แล้วหาสถานการณ์ใหม่ ให้คุณมองคนที่คุณไม่ชอบ หาสิ่งที่ดีออกมาให้เจอ เออ เขาก็ดีเหมือนกันนะ เขาเก่งนี่ อย่างนี้นะครับ ค่อยๆจับอารมณ์ตัวเองให้ดี แล้วแก้ไขให้ทันครับ คุณรู้ไหมครับ เมื่อคุณทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกดีขึ้นในทันที แบบไม่ฝืนใจด้วยนะครับ คุณจะเลือกพลังงานบวกกลับคืนมา แต่คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง และมองหาความคิดที่ดีที่สุดในแต่ละช่วงเวลา แต่ละนาทีของคุณให้ได้ตลอดวัน เมื่อมีอารมณ์ไม่ดีเข้ามา เจอปุ๊บให้รีบจับมัน แล้วคุณก็รีบเปลี่ยนอารมณ์นั้นให้กลายเป็นบวกในทันที คุณก็จะหลุดพ้นจากความสิ้นหวัง เข้าสู่ความสุข เข้าถึงตัวตนของคุณเอง ในวินาทีที่คุณเคารพความรู้สึกที่แท้จริงของคุณนี้แหละนะครับ ใจคุณจะเบาขึ้น และก้าวเข้าสู่แรงสั่นสะเทือนในระดับสูงทันที คุณต้องระวังอารมณ์ด้านลบของคุณให้มากนะครับ เพราะในแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันจะมีอารมณ์ที่แอบแฝงอยู่ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าเพื่อนคุณเนี่ยนัดทานข้าวกัน แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนคุณเทไม่มา เพราะเพื่อนคุณต้องไปกับแฟนเขา สิ่งที่คุณ เกิดขึ้นกับอารมณ์ของคุณเนี่ย แรกเลยคุณอาจจะผิดหวัง ผิดหวังที่เพื่อนทิ้งคุณ และในอารมณ์นั้นคุณก็จะมีความโกรธเพื่อนของคุณด้วย ตามมาด้วยการตำหนิเพื่อนคุณ ร้ายสุดคุณอาจจะคิดแก้แค้นเพื่อนคุณก็ได้ อารมณ์พวกนี้มันจะตามมาเป็นช่วงๆเลยนะครับ และมันไม่ได้เกิดขึ้นอารมณ์เดียว แต่มันจะตามมาเป็นทอดๆเลย อ่ะ ยกตัวอย่างให้อีกกรณีหนึ่ง สมมุติว่าแฟนคุณต้องออกเดินทางไปสัมมนาที่ต่างประเทศ แต่ส่วนลึกในใจของคุณเนี่ยจะมีความสงสัย กังวล ว่าไปกับใคร ไม่เชื่อในสิ่งที่แฟนคุณพูด และถ้าคุณปล่อยอารมณ์นั้นต่อไปเนี่ย สิ่งที่ตามมาในลำดับต่อมาก็คือ ความหึงหวง ความไม่มั่นคง ความไม่ไว้ใจ ความกลัว ความเศร้า ความสิ้นหวัง มันจะถูกปรุงแต่งตามมาเรื่อยๆ นึกออกไหมครับ ทั้งๆที่แฟนคุณเนี่ยอาจจะไปทำงานจริงๆ โดยที่ไม่มีอะไรเลย แต่คุณอาจจะไปไม่ถูกชะตากับเพื่อนร่วมงานบางคนของแฟนของคุณ แล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าคนคนนี้จะมาวุ่นวายกับแฟนของคุณหรือเปล่า คุณก็เลยคิดออกมาเป็นทอดๆ แล้วคุณมองเห็นอนาคตไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะคุณจินตนาการภาพไป จนเกิดความหึงหวง ความไม่มั่นคง ความไม่ซื่อสัตย์ ไปจนถึงความสิ้นหวัง ทีนี้เมื่อคุณรู้ระดับอารมณ์ของคุณแล้วเนี่ยนะครับ คุณรู้ว่าถ้าคุณมีอารมณ์ในทางบวก ในคลื่นพลังงานที่สูง มันก็จะดึงดูดด้วยสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย ความร่ำรวย ความมั่งคั่งก็เหมือนกัน ทั้งสองตัวนี้ต้องการพลังงานดีๆ และคุณสามารถสร้างพลังงานดีนั้นได้ เริ่มทำตั้งแต่ก่อนนอนได้เลยครับ สมมุตินะครับว่าคุณมีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินสัก หนึ่งแสน บาท ก่อนที่คุณจะเข้านอนคืนนี้ให้คุณนึกในใจ ด้วยคำง่ายๆสั้นๆ ขอบคุณเงิน หนึ่งแสน บาทที่เข้ามา ฉันได้รับแล้ว ขอบคุณเงิน หนึ่งแสน บาทที่เข้ามา ฉันได้รับแล้ว คุณพูดแค่คำคำนี้สั้นๆประโยคเดียว คุณนึกเอาก็ได้นะครับ คุณจะใช้คำไหน นึกในใจ วนซ้ำไปเรื่อยๆ จนคุณหลับครับ ในระหว่างที่คุณกำลังคิด จินตนาการภาพอยู่เนี่ยนะครับ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปนึกด้วยนะครับ ว่าเงินจะมาทางไหน เงินจะเข้ามายังไง มันจะทันไหม ไม่ต้องไปนึกถึงนะครับ ให้ใช้คำพูดนี้สั้นๆแค่นั้น ด้วยใจที่อิ่มเอม มีความสุข ว่าคุณได้รับเงิน หนึ่งแสน บาทมาแล้วจริงๆ คุณไม่มีความกังวลเรื่องเงินอีกแล้ว เพราะเงินมาถึงคุณแล้ว นึกออกไหมครับ พอตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็ให้คุณจับอารมณ์นั้นทันทีเลยว่าเงิน หนึ่งแสน บาทมาถึงคุณแล้ว คุณได้รับแล้ว ขอบคุณ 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 ให้คิดเป็น ลำดับแรกของความคิดของคุณเมื่อคุณตื่นนอนขึ้นมาเลยนะครับ ในช่วงเวลาหน่วงนั้นเนี่ย คุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จับอารมณ์ของคุณทันทีเมื่อมีความคิดเชิงลบเกิดขึ้น เปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีในทางบวก ไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้น มองโลกในแง่ดี เวลาหน่วงของคุณก็จะสั้นลง และคุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการมาเร็วขึ้น เห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาเนี่ย มันมาจากอารมณ์ของคุณล้วนๆ และมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้สิ่งที่คุณคาดหวัง หรือจินตนาการไว้เนี่ย มันสำเร็จหรือไม่ มันจะสำเร็จช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์และใจล้วนๆ คุณรีเซ็ตตัวเองได้ในทุกวันด้วยการตื่นเช้าคิดถึงเรื่องดีเป็นลำดับแรก และตั้งความปรารถนาไว้เลยนะครับ ตื่นมาเช้านี้ตลอดวันนี้คุณอยากได้อะไร คุณต้องการอะไร ให้คุณนึกตั้งแต่ก่อนนอน แล้วก็ต้อนรับวันใหม่ด้วยสิ่งที่คุณต้องการ ที่คุณต้องการเจอในแต่ละวัน มันจะเป็นเรื่องดีทั้งวัน และก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการเร็วขึ้นครับ ทุกคนครับ ช่องของเราได้จัดทำ ไลน์ Open Chat ขึ้นมานะครับ เพื่อการแบ่งปันพลังงานดีๆ เสริมสร้างกำลังใจ แชร์พลังงานความรักความมั่งคั่ง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น พร้อมมุมมองใหม่ๆในการสร้างพลังงานดีๆไปพร้อมกันทุกวันนะครับ ทุกคนสามารถเข้า ไลน์ Open Chat ได้ฟรี โดยเข้าไปที่หน้าเมนูหลักของ ไลน์ นะครับ เลื่อนหาคำว่า Open Chat หรือถ้าอยู่ในหน้าแชทของเราอยู่แล้วเนี่ย ก็มองไปที่มุมบนขวานะครับ มันจะมีปุ่มที่สอง จะเป็น ทางเข้า ไลน์ Open Chat เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ search หาคำว่ามหัศจรรย์แห่งชีวิต แล้วก็เข้าร่วมได้เลยนะครับ ทุกคนสามารถเข้าร่วม ไลน์ Open Chat ของเราได้ฟรี โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หรือหากให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ พบกับเนื้อหาดีๆที่จะมาให้คุณอย่างสม่ำเสมอนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ หากชอบเนื้อหานี้ขอคนละแค่หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ